สวัสดีครับอยู่ในเกม GTA san นะครับ GTA san นั่นแหละไม่ผิด วันนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย มันมีสงครามเกิดขึ้น ผมคือ CJ นะครับ จู่ๆก็มีพวกแก๊งยากุซ่ามาครองเมืองแถวนี้ เราจะปล่อยให้พวกแก๊งยากุซ่า ทำอะไรในถิ่นแบบนี้ไม่ได้มันทำอะไรแบบนี้ในถิ่นของเราไม่ได้ เราต้องจัดการมันแล้ว เมื่ออดีตนักฆ่าต้องมาเจอกับแก๊งยากุซ่า ความมันจึงบังเกิดใน GTA san ตอน แก๊งยากุซ่าครองเมือง ผมคือ CJ ครับ ผมจะมาปกป้องโลก ตูมเฮ้ย โอ้ไม่นะ พวกแก๊งยากุซ่า เรารีบๆโจมตีมันก่อน ก่อนที่มันจะสายไป รีบโจมตีมันก่อน โอเค มาเกิดสงครามแก๊งยากุซ่าครับ เราจะไม่ยอมให้พวกยากุซ่ามัน ครองเมืองหรอก มันเกิดการทำสงครามกับเราแล้วตูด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 ู โอเค ตูน เมื่ออดีตนักฆ่ามันต้องมาเจอกับ เมื่ออดีตฆาตกรแล้วกันนะ มันมีแก๊งจีนด้วยวะ แก๊งไชน่าทาวน์เหรอ แล้วพวกไหนเนี่ย พวกแก๊งหัวฟ้านี่หว่า พวกแก๊งครอบครัวหัวฟ้า ฉันจะไม่ยอมพวกให้พวกนายทำตามที่ใจต้องการหรอก ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดตู้อุ้ย ให้พวกเราดีกว่า มาสงครามกลางเมืองกันเราจะเริ่มขึ้นแล้ว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมให้มันบูมบูมบูม ตุ้ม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  ได้เกิดทำสงครามกลางเมืองแล้ว โลกนักฆ่าโลกนี้กลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว มันเขาสงครามนักฆ่าชัดๆสงครามนักฆ่าชัดๆผมบินก่อน ผมไม่ได้เป็นแค่นักอดีตนักฆ่าอย่างเดียวนะครับ ผมยังเป็นซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนแห่งสมอลวิล วิธีลงพื้น แปะลงพื้นละ มันต้องมีนินจาดิ นินจาอาโตริ นั่นพวกแก๊งยากุซ่าเนี่ย อุ๊ยสงครามแก๊ง โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย อืออุ๊ย วุ้ม มันมีสงครามกลางเมือง สงครามแก๊งยากุซ่า เราจะไม่ยอมให้พวกนี้ มาครองเมืองนี้ได้ เพราะฉันนั่นแหละคือเจ้าของเมืองนี้ เออตายซะ อือเออ แม่งคลิปนี้ติดเลทแน่นอน ฉันจะไม่ยอมให้แกครองเมืองหรอก อุ๊ยอุ๊ย คิดทำร้ายฉันเหรอ อืออือ ไอ้เหี้ยโหดจังวะ คิดจะครองเมืองเหรอเออ จะปล้นรถเหรอไอ้พวกแก๊งยากุซ่าเลว คือวันนี้คือวันที่ 13 ตุลา 13 ตุลาทำไมเหรอครับ มันคือ20 ปี ทุกๆ 20 ปีจะมีสงครามกลางเมืองที่เมืองแห่งนี้ สงครามแห่งแก๊งยากุซ่า อันนี้เป็นสงครามครั้งที่ 10เพราะสงครามครั้งแรกเป็นสงครามที่ครั้งใหญ่ที่สุด ครั้งที่ 20 ครั้งนี้ก็เป็นสงครามที่ใหญ่ใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนครั้งแรก เพราะครั้งก่อนหน้านี้มันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ พวกแก๊งยากุซ่ามารวมตัวกันโดยไม่นัดหมาย สงครามเลือด สงครามนคร เลือด สงครามนครสีเลือดสินะ ตามคำทำนายมันคือสงครามนครสีเลือด ใช่ มันคือนครสีเลือด เมืองทั้งเมืองจะเต็มไปด้วยเลือดอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เจอคาราเต้มนุษย์เงือกหน่อย ตุ่ม ไปปล้นรถเหรออุ๊ยอุ๊ย ตุ่ม โอ้โห แกมันโหดจังวะ อุ๊ย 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 ไม่ใช่มันท่าบูโคตรมันเลยวะ มาสงครามมนุษย์เงือกหรือไง มาสงครามยากุซ่า อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวผมเสกฝนก่อน เฮ้ยฝนตกแล้วตุ่ม อืมอุชอุช อืออือ อุชอือเตะกระเด็นแล้วอืมอือ อืออือ ตุ้ม ผมเสกใส่สูตรไม่ติดดาวแล้ว แล้วถ้าไม่ติดดาวแล้วมันจะไม่มันได้ไงวะ เอามันมันดิ อยู่ไหนวะ ไอ้สูตรวินเทจอะผมจะปิดสูตรด้วยการใส่ซ้ำ not vintage เออ เอาเลย เอาติด6ดาวไปเลย ตุ้ม เอาเลยครับ ผมโดนหมายหัวจากทั้งตำรวจแล้ว ผมคือผู้ชนะในแก๊งยากุซ่าสงครามยากุซ่าครั้งนี้ผมเป็นผู้ชนะ ผมโดนหมายหัวจากตำรวจแล้ว มือตำรวจเลวในเมือง อือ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  อืออืออือ อืมตุช ฟันทั้งเมือง พี่จะก่อสงครามกับฉันน่ะเหรอมันยังเร็วไป100 ปีเว้ยการที่จะชนะฉันได้มันยังเร็วไป100 ปี อืออืออือ อืออืออือ บอกไว้ก่อนว่ายังเร็วไป100 ปี อืออือโอ้ยขอโทษด้วยอืม อืมอืม แก๊งยากุซ่าเหรอจะ พวกตำรวจเหรอจะสู้คนที่โค่นแก๊งยากุซ่าได้ทั้งแก๊งอะ แล้วนายจะมีปัญญาชนะฉันได้เหรอ ซาบอนโอฮาน่าซาบอนก็กลัวเมียนะซาบอนก็กลัวเมียนะ เขาข้างบ้านก็บอกว่าเสียงดังคนจะนอน ตุ้มตุ้มตุ้ม โหรอซะเครื่องสั่นเลยตุ้ม สงครามครั้งนี้มันรุนแรงจริงๆ ผมรีบหนีก่อน เขาปิดเมืองล่าผมเลยเหรอโอ้ซวยแล้วผมโดนล่า ค่าหัวแล้วมันปิดเมืองล่าผมเลยซวยแล้วช่วยผมด้วยครับ ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยผมโดนล่า จะไปสู้กันแถวไหนดีโอ้ผมหนีมาบนภูเขา แต่มันยังจับผมได้อยู่อืออือปาระเบิด นี่ปุ่มกดระเบิด ครับผมเฮียฮอครับ สมัยไหนอุ้มโบตุ้ม แล้วทำไมพวกแก๊งตัดไม้เถื่อนทำไมไม่มาจับมาจับผมทำไมเนี่ย ไม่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 อย่าจับผม สู้ๆ ไอ้รุ่นทำไรทำอุปกรณ์ครับโอ้โห เจอลูกซองรัวกูหน่อย อือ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 เจอลูกซองรัวหน่อยเป็นไง เป็นไงมึงโอ้ย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห คือเอาลูกซองมายิงรถถังมันก็บ้าเกินแล้ว ผมต้องเอาชีวิตรอดจากพวกตำรวจพวกนี้ตำรวจจะลองรุมล้อมจับผมแล้ว ทั้งกองทัพรัฐบาลกำลังต้องการตัวผมครับผมต้องหนีรอดให้รอด รัฐบาลก็ต้องการตัวผม ผมจะไม่ยอมให้พวกเขาจับผมหรอกหน่วยสวัสดิ์ก็เอาวะเอาวะหน่วยสวัสดิ์ ผมโดนหน่วยสวัสดิ์ล้อมจับแล้ว จู่ๆผมถ้าผมรอดจากแก๊งยากูซ่าผมก็ต้องโดนตำรวจจับอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ โอ้โอ้ แตก รถถังเบียดผมทับผมแล้วไม่รอดแล้ว ถ้าเห็นก็ว่ารอด แต่สุดท้ายก็รอด มันต้องหนีบนบันไดนี่รถถังตามไม่ทันอยู่ <coughs> แตกให้หมดซะ นี่มาถึงผมมาถึงสภาแล้ว สภาเทศบาล จงออกมาเดี๋ยวนี้ ท่านเทศมนตรีจงออกมา ออกมาผมเถอะมาเคลียร์กันให้รู้เรื่อง ทำไมท่านต้องจับผมด้วยผมทำอะไรผิด ผมแค่ปกป้องทุกคนนะทำไมพวกท่านต้องจับผมด้วยทุกคนต้องจับผมทำไมผมทำอะไรผิด ถามจริงผมทำอะไรผิด เดี๋ยวจับผม ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าจับผมนะ อย่าจับผมผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมบอกแล้วผมไม่ได้ทำอะไรผิด เดี๋ยวจับผม ผมแค่หนีรอดจากสงครามเฉยๆ ผมยอมแพ้เถอะ <coughs> คำขอของเจ้าเป็นจริง เจ้าได้ยอมแพ้ซะแล้ว ทำไมกัน ก็ผมไม่อยากสู้แล้ว โอเค นายจะได้ทำสิ่งที่นายปรารถนา คือการนายจะไม่โดนตำรวจจับในครั้งนี้ แต่ครั้งหน้านายอาจจะโดนตำรวจจับ แล้วผมกำลังคุยกับใครอยู่ ฉันคือ สุดยอดขุมพลังแห่งท้องจากท้องฟ้า คุณเป็นใคร ชื่อจริงนายอย่าถามฉันดีกว่า เพราะฉันคือผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องฟ้า ถ้าผู้ยิ่งใหญ่โปรดช่วยผมเถิด ใครหล่อเลิศในปฐพี ฉันบอกว่านายอย่าถามฉัน ฉันจะบอกเตือนนายเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่อาจบอกคำถาม ฉันไม่อาจตอบคำถามนายได้ทุกคำถาม แต่ฉันอยากให้นายรู้ไว้ว่า ฉันจะอยู่ข้างเจ้าเสมอ ฉันจะอยู่ข้างนายเสมอ โอเคครับ ยังอยู่ข้างผมเสมอใช่ไหม ก็ดี ที่ผมบินได้เพราะผมเป็นซูเปอร์แมนใช่ไหม ไม่ใช่พลังของข้า แต่เป็นพลังของเจ้า เป็นพลังที่เจ้ามีมาตั้งแต่เกิด มันคือพลังจิตชนิดหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเห็นเมืองบนท้องฟ้า เฮ้ย นครบนท้องฟ้า ใช่ เจ้าเห็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ มันคือเมืองบนท้องฟ้า การที่เจ้าจะติดต่อกับข้าได้ ต้องอยู่บนที่สูง ข้าอยู่บนท้องฟ้า ข้าดูจับตาดูเจ้าอยู่ แต่ข้าจะให้พลังเจ้า อะไรกัน ผมได้พลังนี้เหรอ มันเป็นพลังของเจ้า เดี๋ยวข้าจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง สรุปทุกอย่างให้ฟังนะ พลังบินได้ของเจ้าน่ะ โอ้ ผมตกตึกแล้ว แต่นายก็ยังรอดอยู่ โอ้ อะไรนั่น ผมไม่ตายเหรอ นายรอด เพราะนายมีพลังนี้ นายได้พลังนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว โอ้ ทำไมผมได้พลังนี้ โอ้ ไม่ ไม่ ไม่นะ ผมเกิดใหม่เหรอ ไม่ เออ นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย นายถึงขั้นเทวาแล้ว ท่านเทวาได้เลือกนายแล้ว นายมีพลังของเทวาแล้ว พลังจากท้องนภาเขาเลือกนาย นายมีพลังแห่งท้องนภาแล้ว นายมีพลังตั้งแต่เกิดแล้ว เพราะนายคือผู้ถูกเลือก ผมเป็นผู้ถูกเลือกได้ไง ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอ เจ้าไม่สงสัยเหรอว่าพ่อแม่เจ้าเป็นใคร ผมไม่รู้ ผมตื่นมาในถังขยะ ไม่สิ จู่ๆผมตื่นมาในถังขยะที่สนามบิน งั้นจงมองท้องฟ้า ท่านเทวาเป็นคนส่งเจ้ามา โอ้เหรอครับ ขอบคุณครับ ให้นายมาตัดสินอะไรบางอย่างบนโลก เพราะโลกได้ส่งวายร้ายระดับจักรวาลมาถึงนี้ที่นี่แล้ว วายร้ายระดับจักรวาลนายต้องเป็นคนจัดการ วายร้ายตัวนั้นชื่อบิ๊กสโมก เพื่อนผมนะ เจ้านั่นมันแฝงร่างเพื่อนนายแล้ว เพื่อนนายมีสัตว์ประหลาดอยู่ในตัว แล้วผมจะช่วยเพื่อนผมยังไง นายต้องดึงสัตว์ประหลาดออกมา แล้วนายต้องจัดการซะ นี่มันเป็นท่ามกลางนครใหญ่หลวงเลยนะเนี่ย อยู่แล้ว ขอให้นายโชคดี ครับ ทำไมฉันได้พลังนี้มานะ พลังนั้นยังเป็นปริศนาต่อไป ฉันคือชายผู้ได้พลังนี้มา ในเมื่อที่ฉันได้พลังนี้มาแล้ว ฉันขอใช้พลังนี้ให้เต็มที่ ท่านเทวาเป็นผู้ให้ผมเหรอ มหาสงครามแก๊งมาเฟีย มหาสงครามโลก มหาสงครามนครจักรวาล เขาได้เลือกผมแล้ว ผมเป็นผู้คุมเกม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ